สวัสดีครับ ผมเอลฟ์ครับ วันนี้จะมาร้องเพลงให้ทุกท่านฟังในค่ำคืนวันคริสต์มาสนะครับ เอาละ หนึ่งสองสาม We wish you a Merry Christmas.
คริสต์มาส
We wish you a Merry Christmas.
คริสต์มาส
We wish you a Merry Christmas.
And a Happy New Year.
เย้ ขอให้ผู้ติดตาม WiTcast ทุกคนมีความสุขมาก ๆ ในปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็ปีหน้าเราจะเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
และนำพา WiTcast ไปสู่ความยิ่งใหญ่ ระดับกาแล็กซี่
ค่ะมีความสุขโอ้ยมันชนเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะ ทุกๆคนขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งกายทั้งใจเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม WiTcast มาตลอดนะคะ
ปีหน้าจะมาให้บ่อยขึ้นนะ
อืม
สวัสดีครับ แฟนๆชาว WiTcast ทุกท่าน ปีใหม่และคริสต์มาสนี้เราก็กลับมาพร้อมกับการแสดงตามธรรมเนียมเช่นเคยนะครับ ขอเชิญรับชมได้เลยครับ We wish you a Merry Christmas.
คริสต์มาส
We wish you a Merry Christmas.
คริสต์มาส
We wish you a Merry Christmas.
<laughs> And a Happy
Christmas. New
New Year.
Year.
ตึงตึงตึง Hey สุขสันต์วันปีใหม่และคริสต์มาสนะคะ แฟนๆ WiTcast ทุกท่าน อาบันรักทุกท่านมากจริงๆ จุ๊บจุ๊บพร้อมยัง We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
เฮ้ย เดี๋ยวดิต้องเว้นที่ให้เราเข้ามาคริสต์มาสด้วยดิ
อ๋อ We wish you a Merry Christmas.
คริสต์มาส
We wish you a Merry Christmas.
คริสต์มาส
We wish you a Merry Christmas
คริสต์มาส and a happy new year.
and a Happy New Year.
Hey.
ตึงตึง Hey.